โอ๊ยไม่เอาแล้วล่ะค่ะครีมพวกนี้เนี่ยใช้แล้วก็หน้าพังหน้าเยินจริงๆค่ะเป็นครีมพวกตลาดอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เพื่อนนะสิคะบอกว่าเอามาให้ใช้เออเราเห็นว่าของฟรีค่ะ ก็เลยใช้ซะหน่อยที่ไหนได้เพื่อนเราเผาเรือนค่ะหน้าพังไปหมดเลยเนี่ยพูดแล้วก็อารมณ์เสียไปดูข่าวก่อนแล้วกันเนาะ ไม่เอาละ
เอ่อจริงๆสองรสนี้ไม่ใช่คิดเองแต่ว่าได้ได้เหมือนกับได้รับการเรียกร้องจากแฟนๆเลเนี่ยอยากจะให้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็ทางบริษัทเลก็เลยจัดให้เลยอย่างเงี้ยครับผม
เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะ
อ่าณเดชน์ค่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อ่ะ ญาญ่าตอบไปแล้วเขาบอกว่าเราใส่หมวกปลอมตัวไปจองโรงแรมเพื่อที่จะไปฉลอ่ง
อ่า อา
ครบรอบหนึ่งปี
ไม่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 มีครับไม่ใช่ครับผม
เคยไปไหมคะ
ได้เข้าไป เคยไปบ้างไหมคะไปจองร้าน
บายันทรีไม่เคยไปครับ
งงไหมคะว่ามี งงไหมคะว่าทำไมเขาถึงมองว่าเป็นเราแบบใส่
อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
คราวที่แล้วบอกญาญ่าบอกก็มีโอกาสไปกินข้าวกัน
จริงๆก็ไปไปกันหลายครั้งนะครับแบบแบบว่ากลุ่มๆของเราเงี้ยก็มีน้องด้วยมีผมมีแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ยใช่ไปกินด้วยกันบ่อยอยู่เหมือนกัน
เรา
แต่เราเองไม่เคยไปจองโต๊ะเองใช่ไหม
อืม แต่ไปแบบโอ้ไปกันสองคนไม่ไม่เคยไปครับเออ
ไปฉลองโอกาสกี่ปีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
งงไหมคะทำไมข่าวมันออกมาว่าเราไปจองโต๊ะฉลองครบหนึ่งครบรอบหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ข่าวลงอ่างผมยังมีเลย <laughs> อันนี้ก็ไม่ธรรมดาไม่ไม่ซีเรียสอะไร
<laughs> คนเขาก็เลยจับตามองว่าหนึ่งปีนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งปีที่เราคบกันเราทั้งคู่คบกันหรือเป้ล่า
โอ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
แน่นอน
ไม่ใช่
มีแค่แค่รู้จักกัน
เอ่อ
แล้วสี่ปีแล้วคะที่รู้จักกันหรือยังไง
อันนี้สี่ปีรู้จักกันใช่ว่าสี่ปีรู้จักกันจริงๆแล้วก็มีเลี้ยงกันตลอดเวลาอยู่แล้วเอ่อ
ค่ะ
นี่คอย
แต่ว่า
คอยนับวันนับปีเลยเหรอะคะ
อ๋อไม่ครับพี่ <laughs> เวลาผ่านไปเร็วครับ
อ่า
อ๋อคือคือมีปาร์ตี้กันไปแล้วเหรอคะสี่ปี
ไม่ไม่ไม่ครับคือไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรใช่เออ
ไม่ไม่ไม่ หมายถึงว่า มีการ
หลังจากนี้เวลาไปไหนมาไหนกันจะต้องระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมไหม
<laughs> ก็ไม่ไม่ได้ระวังตัวนะเวลาจริงๆแล้วไปไหนมาไหนหรือว่าไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวอะไรกันเนี้ยส่วนมากก็จะมีแบบว่าพี่ๆด้วยไปด้วยกันอย่างเช่นพี่มากกี้พี่บอยหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยก็อยู่ในสายตาของคนอื่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะก็
ส่วนใหญ่
จริงๆก็ไปทานข้าวด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะด้วยด้วยการที่แบบว่าเพื่อนเราก็มีน้อยเนาะใช่ค่ะก็ถ้าถ้าเหมือนได้ไปรวมตัวใช่ค่ะได้ไปได้ไปรวมตัวเมื่อไหร่มันก็ถือว่าเราได้พักผ่อนในตัวด้วย
<laughs> อยู่กันแค่หกแปดคนอะไรเงี้ยรู้จักกันแค่นี้
ไปสองคนมีไหมคะเคยไปกันสองคน
สองคนกับน้องไม่เคยไปนะไม่ไม่เคยครับ
เป็นกลุ่มตลอด
แต่ไปก็เป็นข่าวครับพี่
เออ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเราก็กลัวใช่ไหมคะการที่จะไปไหนสองคนเพื่อกลัวว่าจะเป็นข่าว
ก็นิดนิดนึงนิดนึงฮะนิดนึงครับ
<laughs> แต่ว่าไปเป็นกลุ่มมันสนุกกว่าอยู่แล้วค่ะ
ครับ
หรือว่าไปกินกันที่บ้านของใครสักคนหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ <laughs> ไม่มี
แล้วอยากไปด้วยกันสองคนบ้างไหมคะ
ฮะสองคนไปไปด้วยกันเหงาครับไปหลายๆคนดีกว่าครับ
อยากไปไหม อ๋อ
อ่ะมาถึงมาถึงอาข่าวที่มันมีแบบกระแสต่อต้านน้องแพทริเซียที่มาเล่นละครกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมคะณเดชน์รู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะก็จริงๆแล้วผมว่า เราดูเราดูละครดีกว่าผมว่าละครเรื่องนี้น่าสนุกนะสำหรับลมซ่อนรักก็บทบาทเนี่ยทั้งทั้งพี่แต้วทั้งแพทริเซียทั้งผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อรับบทค่อนข้างที่ต้องทำต้องทำงานหนักเหมือนกันงั้นก็เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงด้วยกันดีกว่าครับผมผมก็เอาใจช่วยน้องน้องก็มาใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มีให้กำลังใจน้องไหมคะ
ก็ก็จริงๆก็ก็ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เออ
ใช่
อันนั้นเดี๋ยวเขาบอกว่าเรารวมหัวกับมาริโอจะแบนเคนภูภูมาค่ะ
อะไรนะ
เรารวมกับมาริโอ tag team กันจะแบนเคนภูภูมีปัญหากันหรือเปล่าเออ
เคนภูมิภูมิเพื่อนผมนะไม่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 มีไม่มี
มีปัญหากันหรือเปล่า ไม่ได้ทะเลาะกันหรืออะไรเลย
ไม่เคยมีปัญหากันเลยครับในในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเพราะว่าผู้จัดการก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
งงไหมคะมีข่าวแบบนี้
อืม งงครับ <laughs>
ได้คุยกับโอ้ไหมคะเพราะโอ้ก็ตอบแบบนี้ไปแล้ว
ไม่เคยคุยกับพี่โอเรื่องเคนเลยครับ ใช่ครับว่าคุยแต่เรื่องคุยกับพี่โอนี่คุยเรื่องสนุกคุยแต่เรื่องรถเรื่องมอเตอร์ไซค์อ่า
ไม่มีทะเลาะกัน
เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยพี่พี่โอเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากครับ
เอามางานบุญบ้างเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนเรากำลังจะมีการทำแบบอะไรแบบเสื้อ
อ่า
limited อะไรมาขายที่เป็นกฐินใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น
กฐิน
เป็นกฐินสามัคคีนะฮะกฐินสามัคคีที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
กฐิน ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ก็เป็นทางคุณแม่ที่ได้แบบว่าทำกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ก็ร่วมกันมีเจ้าภาพหลายคน
ใช่ค่ะหลายคนมาก
นะฮะ
ๆ ด้วย
เราเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงผมกับญาญ่าเหมือนกับกระบอกเสียงในการแบบว่าจะเชิญชวนทุกคนมาทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะมีพวกของที่ระลึกนะที่แบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าทุกคนสามารถมาร่วมทำบุญได้
ร่วมทำบุญด้วยกันใช่
ก็จะไปมีพวกกระเป๋าพวกเอ่อขวดกระติกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
กระติกน้ำ
เปิดขายที่ไหน
เป็นแพ็กเกจญาญ่าณเดชน์
ใช่ครับก็จะเอามาจากเรื่องเอ่อรอยฝันตะวันเดือด
อาใช่ค่ะใช่
อ่า ใช่
สามารถจะร่วมทำบุญนี้ได้ที่ไหนคะ
ร่วมทำบุญก็จะมีเลขที่บัญชีนะตามแบบเว็บ
ใช่ค่ะตาม Instagram
อ่าอินสตาแกรมหรือว่าเว็บแฟนเพจทุกๆเว็บอะไรเงี้ยครับผมทั้งของน้องญาญ่าทั้งของผมเอง
ใช่
ก็ลองลองไปดูแล้วกันนะครับผม
ณเดชน์คะการเอารายได้กฐินเนี่ยเอาไปช่วยพัฒนาอะไรบ้าง
กฐินนี่เอามาเข้ากระเป๋าล้วนๆนะฮะ
บ้า
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เอ่อครั้งนี้ก็จะเอาไปเอ่อ
ไปที่วัดป่ามัชฌิมวาส
ที่วัด เอ่อแล้วก็ไปไปบำรุงรักษาวัดแล้วก็อ่าเป็นเป็นงบประมาณในการใช้จ่ายที่วัดด้วยเพราะว่า
อือฮึ
วัดสมัยนี้คนเนี่ยไปไปทำบุญเยอะไปนั่งสมาธิไปทำกรรมฐานเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าน้ำค่าไฟเรื่องของอาหารเนี่ยที่ต้องที่ที่ทางวัดต้องทำให้กับพุทธศาสนิกชนที่ไปกันเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นก็ก็เหมือนกับเป็นการช่วยวัดด้วยแล้วก็เราได้นับถือพระอาจารย์ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
หลังจากกฐินครั้งนี้แล้วจะมีการทำบุญร่วมกันอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้
ก็ต้องรอรอดูเรื่อยๆเนาะรอดูเรื่อยๆดีกว่า
ใช่ค่ะ ต้องรอให้ธรรมะจัดอีกรอบหนึ่ง <laughs>
<laughs>
อ่ะร้อนเหรอ
โอเค
นี่ได้ไหม ณเดชน์ขออนุญาตค่ะ
อย่าเพิ่ง
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวณเดชน์ณเดชน์อีกประเด็นหนึ่งครับ
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เป็น
รอยฝันกับรอยรัก
รอยรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน แล้วก็รอยฝันตะวันเดือดก็ไปถ่าย
ที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเมืองชิบะนะครับผมก็ไปอยู่แบบเดือนหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
ที่ญี่ปุ่นเดือนหน้า ใช่ค่ะเป็น คิวที่แบบว่าจัดกันมานานมากกว่าจะลงตัว
ทั้งนักแสดงทั้งผู้จัดทั้งอะไรต้องรวมคิวทุกๆคนมาแล้วไปทีเดียวเพราะว่าจะไม่ไปอีกแล้วอืม
ณเดชน์พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องยูนิลิเวอร์หน่อยอะค่ะว่ามีการดึงตัวกันกลับมาทำงานร่วมกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่โอโตเอ้ยทาง
ไม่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 นะฮะยังยังอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแล้วน่าจะเป็นทางพี่เอคุยกันมากกว่าหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่ทราบเรื่องข้อมูลตรงนี้ครับผม
ยูนิลิเวอร์หรือยัง เห็นบอกว่าดึงตัวกลับมาครั้งนี้ค่าตัวเป็นสิบล้านเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึง
มีโอกาสได้คุยกับทางคุณแม่บ้างหรือยังคุณแม่อาจจะรับ
ยังครับผมยังคุณแม่ก็ไม่ไม่รู้
เร็วๆนี้มีไปถ่ายโฆษณาตัวใหม่ๆหรือเปล่าคะแล้วเราไม่รู้ว่าของใครอะไรเงี้ย
ก็ ไม่นะครับไม่นะครับจริงๆก็จะรู้นะฮะใช่แต่ว่า
หรือว่าเร็วๆนี้จะมีตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ให้ออกมาให้ได้เห็นกันหรือเปล่า
ยัง ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม แต่มีเท่าที่รู้นี้ที่ถ่ายไปก็คือมีแปรงสีฟัน ใช่แปรงสีฟัน
ที่เป็นตัวใหม่เหรอคะ
ใช่ครับแปรงสีฟัน
ถือว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs>
<laughs>
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูแบบเหนื่อยมาก ย่าจ๋าเอาเอาไม่
เห็นไหมสุดท้ายก็ต้องกลับมาตายรังที่โมโคเซ่เนี่ยดีนะเนี่ยที่ได้ตัวเนี้ยค่ะโมโคเซ่ Poly Hydroxy A เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี เอช เอ ตัวนี้ค่ะสุดท้ายก็เลยกลับมาสวยบิ๊งเหมือนเดิมค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกว่าดีเวอร์ค่ะเพราะว่าคุณสมบัติของมันนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะลดความมันใต้ผิวหนังนะคะกระชับรูขุมขนค่ะและที่สำคัญนะคะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเลยล่ะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะคะ แล้วก็ทาลงที่ผิวหน้าอย่างนี้นะคะรับรองค่ะหน้าออกมาใสบลิ้งค่ะไม่ต้องไปพึ่งครีมตลาดพวกนี้หรอกค่ะยีมันไปเลยล่ะค่ะ สนใจใช่ไหมล่ะคะโทรเลยค่ะศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม ค่ะ M O C O C E ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดได้ในนั้นเลยค่ะรับรองว่าข้อมูลความสวยเนี่ยอยู่ในน้ำเพียบค่ะแต่ตอนนี้นะคะ ขอเอาพวกนี้ค่ะไปทิ้งก่อนค่ะไปแล้วค่ะ